สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับคลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อของซาโบหรือเปล่า นะครับผมเข้าใจอย่างนั้นนะ ถ้าใครรู้ก็พิมพ์บอกด้านล่างนะครับ ว่าตัวนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับซาโบยังไงนะครับ นี่ฮะเป็นเหมือนแบบนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ของเมืองไงเทศ เขาเรียกอะไรผู้ว่าหรือว่าอะไรอะเอออะไรประมาณนั้นนะ ข้อมูลไม่แม่นนะครับ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเกี่ยวกับซาโบนี่เองนะครับ นี่กล่องนี้มี สาม ชิ้นครับหนึ่ง สอง อ่าโมเดลหนึ่งเสาหนึ่งฐานหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นแบบคนเจ้ากี้เจ้าการคนรวยนะครับ ดูการแต่งตัว แล้วก็ตาปั๊มของเขาน่าจะอยู่ตรงหมวกครับ ปีกหมวกตรงนี้ แล้วก็เสา ยี่สิบ จี นะครับ ยี่สิบ จี น่าจะลิงก์กับฐาน นี่ลิงก์กัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ